ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ยังมีธรรมอย่างอื่นอีกแลที่ลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามได้ยาก สงบปราณีตจะคาดคะเนเอาไม่ได้ ละเอียดรู้ได้เฉพาะบัณฑิต ซึ่งตถาคตได้ทำให้แจ้งด้วยปัญญายิ่งเองแล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้ง ที่เป็นเหตุให้กล่าวชมตถาคตตามความเป็นจริงโดยชอบ ภิกขุทั้งหลายธรรมเหล่านั้นเป็นไฉน นี่ถ้าจะกล่าวชมตถาคตให้เป็นจริงโดยชอบให้กล่าวอย่างนี้ <coughs> ภิกขุทั้งหลายสมณพราหมณ์พวกหนึ่งกำหนดขันธ์ส่วนอดีตมีความเห็น ไปตามขันธ์ส่วนอดีตปารภขันธ์ส่วนอดีตกล่าวคำแสดงทิฏฐิ หลายชนิดด้วยเหตุ18ประการ จากนั้นพระองค์ก็ บรรยาย ทิฏฐิ62มนุษย์ทั้งโลกเนี่ยมีความเห็น62แบบแบ่งเป็นกลุ่มอย่างนี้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  ซึ่งการจะรู้ทิฏฐิอย่างนี้จะต้องมีเหตุปัจจัยพระองค์จะต้องมีปุพเพนิวาสานุสติญาณ เพื่อดูว่า สมณพราหมณ์คนเนี้ยนั่งสมาธิได้แล้วเขาเนี่ยกำหนดจิตเขาเนี่ยรู้อดีตไปได้ถึงไหน และเมื่อเขารู้ถึงแค่นี้แล้วเขาเห็นอะไรเขาจึงได้บัญญัติทิฏฐิแบบนี้ขึ้นมา เช่นเขา ย้อนอดีตไปว่าเขาเคยเกิดเป็นเทวดา แล้วเทวดาที่เคยเกิดด้วยกันน่ะรูปหนึ่งยังไม่ตายตัวเขาเนี่ยตายลงมาแล้วมาเกิด เป็นมนุษย์แล้วออกบวชแล้วก็นั่งสมาธิ ภาวนาย้อนดูอดีตได้คนนี้เลยมีทิฏฐิว่าอัตตาบางอย่างเที่ยงอัตตาบางอย่างไม่เที่ยง ซึ่งก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ เพราะดูไม่จบ ไอ้อัตตาที่เขาว่าเที่ยงเนี่ยที่สุดก็ต้องตายแต่เนื่องจาก ปุพเพนิวาสานุสติญาณเขามีแค่นั้น เขาจึงมาบัญญัติทิฏฐิแบบนี้ ดังนั้นทิฏฐิ62เนี่ย ไม่ใช่จะบัญญัติมาได้โดยง่าย เหตุปัจจัยบางอย่างจะต้องมีคุณสมบัติ ที่ลึกซึ้งปราณีตคือล่วงรู้วาระอันเป็นอดีตหรืออนาคต ซึ่งทำให้รู้ว่าสมณพราหมณ์ที่มีความสามารถแบบนี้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 เนี่ย นะ เขาจะมีความเห็นอย่างไรบ้าง และเหตุแห่งความเห็นนี้เกิดมาจากเหตุปัจจัยอะไร นี่เป็นอย่างนี้ นะ นี่ก็คือทิฏฐิ62จากการพูดเรื่องทิฏฐิ62แล้วเนี่ยพระองค์ก็บอกเรื่องของการตามระลึกถึงขันธ์ในอดีต นะ นี่ถ้าจะกล่าวชมตถาคตให้กล่าวชมอย่างนี้ว่าพระองค์เนี่ย มีญาณอย่างรู้อดีตปุเพนิวาสานุสติญาณอันนี้ค่อยชมแบบแหมสมพระเกียรติหน่อยไง ไอ้ที่ชมเรื่องศีลเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกนี่ยังน้อยนิดเดียวนะนี่ถ้าชมต้องชมอันนี้ เรื่องทิฏฐิ62เรื่องปุเพนิวาสานุสติญาณ ภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์บางคนในโลกนี้อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลส อาศัยความเพียรที่ตั้งมั่นอาศัยการประกอบเนืองๆอาศัยความไม่ประมาท อาศัยมนสิการโดยชอบแล้วบรรลุเจโตสมาธิ อันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิตตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนได้หลายประการ คือตามระลึกชาติได้หนึ่งชาติบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้าง10ชาติบ้าง20ชาติบ้าง30ชาติบ้าง40ชาติบ้าง50ชาติบ้าง100ชาติบ้าง1,000ชาติบ้าง การกระโดดของตัวเลขเนี่ย อาตมาว่ามีนัยสำคัญนะ ต้องมีนัยสำคัญ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะต้องบัญญัติตามกำลังของสมาธิแน่เลย แต่ละคนถ้าคุณได้ประมาณเนี้ยคุณจะกำหนดได้ก้อนนี้ ถ้าคุณขยับไปเนี่ยคุณจะขยับได้ก้อนนี้ แล้วดูสิ พอจากถ้าคุณมีกำลังเท่านี้มันจะเป็นแค่10 20 30 40แต่ถ้าใครมาแตะ100ปุ๊บกระโดดไปจะเป็นพัน ถ้าใครแตะพันกระโดดไปจะเป็นแสน เนี่ย แสนชาติร้อยชาติบ้าง หลายพันชาติบ้างหลายแสนชาติบ้าง อย่างนี้ ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีโคตรอย่างนั้นมีผิวพรรณอย่างนั้นมีอาหารอย่างนั้นเสวยสุขเสวยทุกข์อย่างนั้นอย่างนั้นมีกำหนดอายุเพียงเท่านั้น ถ้าเราทำได้น่าตื่นเต้นไหม น่าตื่นเต้นนะ เราก็จะโอ้โหคุยขโมงไปเป็นปีไม่จบอ่ะเนาะ เนี่ยแหละก็จะเป็นแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย ที่ภิกขุอุทายีจะบอกพระผู้มีพระภาคว่าพระผู้มีพระภาคเนี่ยเก่งขนาดเนี้ยก็ยัง ไม่แสดงตนให้ปรากฏ และบอกว่าถ้าสมณพราหมณ์บางเหล่าเนี่ยเขามีความสามารถเพียง ข้อหนึ่ง ในตน ที่มีของพระพุทธเจ้านะเขาคงจะยกธงเที่ยวประกาศ อู่ร้องโอ้โห โพธนานะ อวดคุณวิเศษไง ดังนั้นคนที่มีกิเลสเนี่ยเวลาได้คุณวิเศษอยากอวดไหม ก็อยากอวดอยากแสดงโอ้ยฉันทำนี่ได้ฉันทำนั่นโน่นนี่เห็นนะ กิเลสหมดเลย นะเป็นมานะ ความถือตัวว่าฉันมีฉันเก่งฉันเป็นนั่นเป็นนี่ฉันทำได้ ฉันรู้วาระจิตนะอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นฤทธิ์ของอะไร ปุถุชนนะ ตายแล้วยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อันนี้กลุ่มปุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วก็จากนั้นก็ เป็นกลุ่มของ <coughs> จุตูปปาตญาณ นะ สัสสตทิฏฐิ นะ อันนี้ก็จะมีธรรมะอีกละเอียดมากเลยหลายอย่างนะ นั้นถ้าจะชมพระผู้มีพระภาคให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงชมอย่างนี้ หรืออีกอันหนึ่ง ถ้าจะชมพระผู้มีพระภาคให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงให้ชมว่าพระองค์รู้อะไร ปฏิจจสมุปบาท พระองค์รู้ปฏิจจสมุปบาทถ้าเราชมเชยแค่นี้ชื่อว่า สรรเสริญโดยธรรมถูกต้องโดยชอบธรรมนะ
คนส่วนใหญ่ที่เราเจอกันข้างนอก จะถามเราว่าทำไมถึงมาวัดนาป่าพงแล้วพระอาจารย์คึกฤทธิ์ โสติพโล มีอะไรดีตรงนี้พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาพิจารณาแนะนำนิดนึงอะค่ะจะได้เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้าจะบอกว่าพระอาจารย์มีสิ่งไหนดีจะแนะนำเขาอย่างไรดีอะค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรดี นะ <laughs> มีดีในตัวเนี่ยมีอยู่ <laughs> ถุงน้ำดีนะมี <laughs> ยังไม่ได้โดนตัดไปไหน <laughs> นะ สิ่งที่เรามาแล้วเราได้ประโยชน์คือเราได้สดับ นะเราได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง เราได้สดับในคำของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ อันเป็นสิ่งที่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย จะ ได้สดับโดยยากในการท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้ นะ เราจะเป็น ผู้มีความสามารถในการแยกแยะข้อมูล ว่าอันไหนเป็นคำศาสดาอันไหนเป็นคำแต่งใหม่ เราจะมีความสามารถในการสืบค้น นะ ข้อมูลที่ถูกต้อง เราจะรู้แหล่งข้อมูลที่ถูกต้องว่าแหล่งข้อมูลที่ถูกต้องในคำสอนของพระผู้มีพระภาคนั้น มีการสืบทอดกันมาเป็นอย่างไร หลักฐานที่แน่นอนแน่ชัดนั้นเป็นอย่างไรที่ไหน ที่บอกมาทั้งหมดเนี่ยถ้าใครไม่รู้นี่รีบรู้ซะนะ <laughs> มาที่นี่ต้องควรจะรู้ได้แล้วนะ บาลีสยามรัฐเอ่ย จปรสอนสยามรส112ใบลานอักษรขอม อะไรพวกนี้ต้องรู้ละ นะเป็นพื้นฐาน มาที่นี่ เราจะเป็นผู้ที่มาเพื่อประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ ในคำของตถาคต เรามาที่นี่เพื่อเจริญสติปัฏฐานสี่ เรามาที่นี่เพื่อ รอบรู้ซึ่งอริยสัจสี่ เรามาที่นี่เพื่อรู้ซึ่งอิทัปปัจจยตา และปฏิจจสมุปบาท เรามาที่นี่เพื่อรอบรู้ซึ่งอริยมรรคมีองค์แปดหนทาง ดับทุกข์ หนทางเข้าถึงมรรคผลนิพพาน เรามาที่นี่เพื่อรอบรู้ซึ่งทุกข์ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นทุกข์ เรามาเพื่อรอบรู้ซึ่งตาหูจมูกลิ้นกายใจซึ่งเป็นทุกข์นั้น เรามาได้ความรู้ในคำสอนของพระศาสดา ที่จริงที่แท้ เราจะได้นำไปประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้อง ว่าสิ่งที่เราลงมือทำความเพียรไปเนี่ย เราเพียรถูกหรือเราเพียรผิด เราจะเดินทางออกจากป่าเนี่ย ทางที่เรากำลังเดินเนี่ยปลายทางมันผิดหรือมันถูก มันออกจากป่าได้จริงหรือเปล่า ใครเคยเข้าป่าบ่อยๆเคยหลงทางบ่อยๆนะ จะซาบซึ้งตรงนี้ นะ ว่าโอ้โหเวลาหลงทางเนี่ยนะแล้วใครบอกทางต่อไปแล้วเดินไปเนี่ยมันสงสัยลังเล นะปลายทางจะถูกหรือเปล่า นะ ที่หมายจะเป็นยังไงนะ <coughs> เรา ตั้งความเพียรลงมือทำความเพียรไปแล้วเนี่ย ถ้าเพียรในธรรมะที่ผิด ก็เสียเปล่าใช่ไหม พระผู้มีพระภาคบอกถ้าเธอขยันทำความเพียรในธรรมะที่ประกาศไว้ไม่ดีเป็นยังไง ทุกข์เกิด นะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ถ้าเธอขี้เกียจในธรรมะที่กล่าวไว้ไม่ดีนะเธอจะได้ดี แต่ถ้าเธอขี้เกียจในธรรมะที่กล่าวไว้ดีแล้วเนี่ยเธอจะไม่ได้ดี แต่ถ้าเธอขยันในธรรมะที่กล่าวไว้ดีแล้วเนี่ยเธอจะได้ดี ดังนั้นเราต้องขยันในธรรมะที่กล่าวไว้ดีแล้วเราถึงจะได้ดีถึงจะพ้นทุกข์ได้ นะ เรามาที่นี่เราได้รู้ว่าให้ทานอย่างไรจึงเป็นอริยบุคคล ให้ทานอย่างไรปรินิพพานได้ วางจิตอย่างไรให้ทานอย่างไรเป็นอาคามีให้ทานอย่างไรเป็นอนาคามี เรามาที่นี่เรารู้จักว่า สุตตะของพระผู้มีพระภาคนั้นมีอานิสงส์มาก ถ้าเราทำได้ ด้วยเหตุปัจจัยตามที่พระองค์บอก คือ ฟังคำพระองค์เนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิแล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสไปเกิดเป็นเทวดาในภพหน้า แม้จะมีสติหลงลืมทำกาละก็ตาม แล้วจะได้บรรลุธรรมในภพหน้าด้วยเหตุปัจจัย4ประการ คือระลึกถึงบทแห่งธรรมเองได้ หรือไปได้ยินภิกขุผู้มีฤทธิ์ขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทหรือได้ยินพวกเทพบริษัทแสดงธรรมด้วยกันเอง หรือได้ยินพวกเทพบริษัทที่เกิดก่อนมาเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลัง เราจะได้ประโยชน์ ตรงที่ว่าถ้าเรายังเป็นผู้ทุศีล หรือมีศีล หรือราคะกล้าหรือมักโกรธหรือฟุ้งซ่าน แล้วเราจะ พาตัวเราให้ถึงนิพพานได้ไหม ถ้าเราถามเขาเขาคงจะตอบไม่ได้ ใช่ไหม เขาคงจะคิดว่าคงจะไปอบายทุกขติวินิบาต แต่เราบอกมาที่นี่เราจะทราบว่า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าถ้าเธอนั้นกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัยรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือ เราจะเป็นผู้ที่ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ตัวอย่างที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกให้ก็คือ ไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิต เราจะไม่เข้าสู่มิจฉาทิฏฐิว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดหรือวิญญาณเวียนไปเกิดในภพนั้นภพนี้นะ มิจฉาทิฏฐิแบบนี้เราจะหมดไป นะ เราจะรู้ว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมาก เว้นจากเหตุปัจจัยแล้ววิญญาณมิได้มี อย่างนี้ เหตุเกิดของวิญญาณคือนามรูปเหตุเกิดของนามรูปคือวิญญาณนี่คือสิ่งที่เราจักรู้ เห็นนะ เราจักเป็นผู้ที่ เว้นขาดแล้วจาก เดรัจฉานวิชา และมิจฉาอาชีวะทั้งหลาย นะ อาชีวะการเลี้ยงชีวิตที่ขวางกั้นมรรคผลนิพพาน การเลี้ยงชีวิตผิดเพราะความเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิ เรามาที่นี่แล้วเราจะได้ความรู้ตรงนี้กลับไป เรามาที่นี่แล้วเราจะได้วิธีแก้กรรมการดับไม่เหลือแห่งกรรม ความดับกรรมความพ้นจากกรรม ที่ถูกต้อง นะ เราจะไม่เข้าไปสู่พิธีกรรมหรือมิจฉาทิฏฐิ ของปุถุชน ที่ยังคิดว่า สุขทุกข์และกรรมเกิดจากตนเองบันดาล เกิดจากผู้อื่นบันดาลเกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ เรามาที่นี่แล้วเราจะรู้จักสมาธิ ตามที่พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติ ในสัมมาสมาธิในอริยมรรคมีองค์8ว่า คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน นะสิ่งที่เราเคยได้ยินมาว่าคณิกะอุปจาระอัปปนาหรือสมาธิแบบใดๆ ที่พระองค์ไม่เคยตรัส นะ เราก็จะปล่อยวางสิ่งนั้นได้ เราจะเข้าถึงสัมมาสมาธิที่ถูกต้อง เราจะรู้จักสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ สมาธิที่เมื่อผู้ใดกระทำมรรคมีองค์8ในข้อใดข้อหนึ่ง นั้นก็เป็นสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ เห็นไหม เราจะเข้าใจเรื่องของสัตตานัง นะ เราจะเข้าใจว่าสิ่งสุดท้ายที่ เราได้เนี่ยไม่ใช่จิตที่บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ใช่จิตที่ประภัสสร ไม่ใช่จิตที่ปราศจากกิเลสแล้ว เพราะจิต ก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง นะ ดังพระสูตรที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกขุทั้งหลายจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว ปฏิจจสุปนธรรมธรรมที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นธรรมชาติใดที่มีการเปลี่ยนแปลงธรรมชาตินั้นจะเดินไปสู่ความทุกข์ คือแตกสลาย ธรรมชาติใดที่เป็นทุกข์ธรรมชาตินั้นจะเป็นอนัตตา ดังนั้นเมื่อจิตแปรปรวนแปรเปลี่ยนจิตก็เป็นทุกขังจิตก็เป็นอนัตตา นะ เรามาที่นี่แล้วเรารู้จักคำว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นะ เรารู้จักว่าขั้นตอนไหนคือมโน ขั้นตอนไหนคือวิญญาณขั้นตอนไหนคือจิต และสิ่งเหล่านี้ ถูกเรียกอย่างเดียวกัน ว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ดวงหนึ่งจะเกิดขึ้นดวงหนึ่งจะดับไปตลอดวันตลอดคืน เราจะเป็นผู้ที่ ถอนอุปทานความยึดมั่นในสิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง นะ เรามาที่นี่แล้วเราจะรู้จักคำว่าอัตตวาทุปาทาน อันเป็นหนึ่งในอุปทานสี่ที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดบอกสอน มีตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นผู้บอกสอน นะ เรามาที่นี่เราจะรู้จักภูมิภาคอันน่ารื่นรม นะ เรารู้จักภูมิภาคอันน่ารื่นรมซึ่งเป็นอุปมาที่พระผู้มีพระภาคทรงอุปมา ว่านั่นคือนิพพาน นะ เรามาที่นี่เราจะรู้จักหลุมฐานเพลิงซึ่งเป็นอุปมาของสัตว์นรก เราจักรู้จักหลุมมูดคูดซึ่งเป็นอุปมาของเดรัจฉาน เราจักรู้จักต้นไม้ที่ไม่มีใบ ซึ่งเป็นอุปมาของเปรตวิสัย เราจักรู้จัก ต้นไม้ที่มีใบดกหนาซึ่งเป็นอุปมาของมนุษย์ เราจักรู้จัก บุรุษที่นั่งในปราสาทซึ่งเป็นอุปมาของเทวดา นะ นี่คือสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน นะเราจักรู้นะ เราจักรู้ เรื่องของสัตตานังที่พระผู้มีพระภาคทรงอุปมาเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีน้อยๆที่เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย นะ ตราบใดที่เขายังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเหล่านั้น เขาย่อมมีความอาลัย นะย่อมมีความห่วงใยนะ อุปทานยังมีอยู่ เขาจะมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในสิ่งนั้น แต่เมื่อใดฉันทะราคะนันทิตัณหาของเขาไปปราดแล้วคือหมดไปแล้ว เขาย่อมไม่อาลัยเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายเหล่านั้น เรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายนั่นคือขันธ์ห้า เรารู้จักผู้ยึดติดที่พระองค์เรียกว่าสัตตานังหรือสัตตะสัตตาสัตโต ที่เป็นผู้เข้ามายึดขันธ์ห้า ธรรมชาติอันนี้ มีฉันทะราคะนันทิในขันธ์ห้า ได้ตรัสไว้กับราธะซึ่งราธะถามพระผู้มีพระภาคว่าคำว่าผู้ยึดติดคืออะไร ผู้ยึดติดคือคำว่าสัตว์ คำว่าสัตว์สัตว์คืออะไรพระเจ้าข้านะพระผู้มีพระภาคตอบว่า ราธะ ฉันทะราคะนันทิตัณหาอันใด มีอยู่ในรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ การติดแล้วคล้องแล้วซึ่งสิ่งนั้นถูกเรียกว่าสัตว์นะ หรือถูกเรียกว่าผู้ยึดติด สัตว์หรือสัตตานังนั้น <coughs> พระองค์จึงเปรียบเหมือนกุมารหรือกุมารีที่เล่นเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทราย แต่พอความ พอใจความกำหนัด ความเพลินความอยาก หมดไปแล้วเนี่ย เขาก็จะ ทำลายเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายด้วยมือและเท้าของเขา พระองค์ก็บอกให้เราเนี่ยทำลายขันธ์ห้าคือเรือนน้อยๆที่ทำด้วยดินและทรายให้ถูกวิธี จงกระจัดกระจายให้ถูกวิธีจงทำลายจงขจัดให้ถูกวิธี เรามาแล้วเราจะรู้ว่า พระผู้มีพระภาคสอนให้เราว่าเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอา ย่อมทำให้กระจายย่อมไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลงซึ่งอะไรซึ่งขันธ์ห้า นะ เรามาที่นี่แล้วเราจะรู้จักว่าพระผู้มีพระภาคสอนให้เราเนี่ยไม่เอาจิตเข้าไปหาอารมณ์ เพราะพระองค์ตรัสสอนว่าเข้าไปหาไม่หลุดพ้นไม่เข้าไปหาย่อมหลุดพ้นนะ การเข้าไปหาเนี่ยจะไม่หลุดพ้นแต่การไม่เข้าไปหาเนี่ยจักหลุดพ้น นะ
ติดตามใน
สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะกถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ